นอนแล้วล่ะ
โอเคมาดู วิธีมัดลูกหมุน ก็ ทำสายสองทบนะสายเอ็นเราอะ สายเอ็น ที่เราจะมัดลูกหมุนกับตะกร้อนะครับเห็นนานาเข้ามาบอกว่า นวิทย์ทำไม เวลาผมมัดแล้ว ชอบหลุดชอบขาด วิธีมัดของผมนะครับก็ ใช้สาย เอ็นหน้าเรา ประมาณนี้ก็หมุนทับให้มันเป็นสองทบ แล้วก็สอดเข้า ตัวลูกหมุน ด้านบนนะครับแล้วก็ใช้นิ้วกลาง จับสายเอ็นตัวที่เราทบไว้เอาไว้นะครับ แล้วก็เอาปลายนิ้วก้อยกันนิ้วชี้กับนิ้วโป้นะครับ ล็อกสายไว้เอา ยังจะมองเห็นไหมเนี่ยมืดแล้ว ก็เอาสาย ตัวที่เราปลายสายตัวนี้ หมุนรอบ สายเอ็น3เส้นนี้ แล้วแต่เรานะประมาณ 4-5 รอบสำหรับผมก็ 4-5 รอบ หมุนเสร็จ ก็เอาสายเอ็น ปล่อยมือตัวนี้นิ้วเราก็ยังจับอยู่นะครับ สายเอ็นตัวเนี้ย สอดเข้าไปในห่วงรูตัวนี้ แล้วก็ดึงนะครับใช้ปาก จับไว้ รูด เข้าไป รูดเบาๆรูดเบาๆพอ ให้มันเป็นปม สวยๆแบบนี้ไปก่อน นะครับ แล้วพอเป็นปมเสร็จเรามาดึงอีกทีหนึ่งให้มันตึงให้มันแน่น ก็จะได้ เป็นแบบนี้ นี่เลย เวลาเราใช้งานเราก็ ตัดนี่ ก็จะได้ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ ถ้าดูไม่ทัน แล้วผมใช้ PE มัด ก็ได้ ใช้ตัวนี้เป็น2ทบ นะครับเป็น2ทบ ใช้ปลายตัวนี้สอดเข้าลูกหมุน ใช้นิ้วกลาง จับ สอดเข้า ตัวปลายตัวนี้ไว้แล้วก็เอา ปลายสายของ ตัวนี้ หมุนนะครับ ประมาณ 4-5 รอบหมุนเข้าไป นิ้วโป้งนิ้วชี้ฝั่งนี้จับ ล็อกตรงนี้ไว้นะครับ ก็หมุนไป หมุน หมุน 4-5 รอบ เสร็จแล้วปล่อยนิ้วโป้งนิ้วชี้จับไว้ นิ้วกลางจับไว้แล้วก็เอาปลายฝั่งเนี้ย สอดเข้าตัวนี้ แล้วเราก็ดึง ดึง ดึงเบาๆ ไม่ต้องดึงแรงนะ ดึงเบาๆปึ๊บ พอเราได้แบบนี้เสร็จปึ๊บ ก็คราวเนี้ย เราก็ดึงให้มันแน่นให้มันแรงเลยดึงแรงๆเลย ดึง เราก็จะได้ปมตัวนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นปมอะไรแต่เวลาผมเล่นผมใช้ปมนี้ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้โอเคจบ